มาแบ่งปันเคล็ดลับด้านล่าง จุดซ่อนเร้นด้านล่างที่บรมครูไม่ได้บอกใครเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ได้มาจากบรมครูของอาจารย์นันท์เรามาดูดีๆนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้จะเอียงนี่ครับ ตรงเส้นขอบกระจกนี่ครับตรงเส้นซุ้มเนี่ยครับเส้นซุ้มเนี่ยครับกับเส้นขอบกระจกเนี่ยตรงนี้จะเอียงร่องนี้จะเอียงนะครับ เอียงเล็กน้อย ถ้าตรง 180 องศาวางเลย ไม่มีตรงนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ พิมพ์มาตรฐานพิมพ์ที่ เขาเรียกว่าบรมครูเล่นกันนะครับ จะต้องเอียงนะเอียงเล็กน้อย นอกจากเอียงจะมีมิติสูงต่ำดูดีๆ ดูมุมนี้เราจะเห็นนี่ครับ ฐานสูง เส้นซุ้มล่างต่ำ แล้วก็เส้นกรอบกระจกต่ำเห็นไหมครับ ถ้ามีการตัดนะครับที่ ไม่ชิด นะเส้นกรอบกระจกจะมีลักษณะเป็นขั้นบันไดก็คือ1 2 3 4เป็นลักษณะขั้นบันได จะมีความสูงต่ำไล่กันขึ้นไปนะครับ ไล่ลงมานะครับ อย่าลืมนะครับ อีกครั้งหนึ่ง เอียงนะครับ ต้องเอียงนะครับเนี่ยร่องเนี้ยเอียง นะครับ แล้วในความเอียงในร่องเอียงนั้น ความลึกของร่องก็จะไม่เท่ากันนะครับนะแล้วก็ไม่เป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ลึก ตรงนี้จะตื้นเล็กน้อย ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึกเห็นไหมครับเนี่ยเป็นลักษณะของไม่ใช่ขีด180 องศา นี่ครับเคล็ดลับเหล่านี้เรามาลงกล้องดูกัน ที่บรมครู นะครับ แบ่งปันอาจารย์นั้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มิติความสูงก่อนก็ได้นะครับ1 2 3เป็นขั้นบันไดเห็นไหมมิติความสูง นะครับร่องนี้นะครับความลึกตื้นไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งนี้จะลึกกว่า นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของการเอียงนะครับ พี่น้องครับอย่าลืมนะครับร่องนี้จะเอียง เป็นสิ่งสำคัญมากสำคัญมาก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 ครับผม